สวัสดีครับ สวัสดี FC เพื่อนชาว YouTube สวัสดีทาง FC พี่ยาด้วยนะครับ ไม่รู้ว่าหายป่วยหรือยังเนาะขอให้หายไวๆนะครับ เป็นกำลังใจให้ครับผม มาอัปเดตหน้างานครับ ฝั่งนี้ก็ยังเหมือนเดิมครับ ไม่ไปไหนครับ เพราะว่า อีกฝั่ง ช่าง ทีมใหม่เข้ามาแล้วครับ นี่ครับ มัดเหล็ก เดี๋ยววันนี้เทปูน ทีมนี้รู้สึกว่าจะ work อยู่ครับ เป็นช่าง ทุกคนครับ เป็นทีมที่ทำอยู่กับบริษัทมานานแล้วแหละครับ แต่ว่าเขาเพิ่งเสร็จงาน โครงการอื่นมาครับ เพิ่งได้เขามาช่วย รถปูนเรานะครับเนี่ยมาเหยียบลง ตามที่จริงเนี่ยมันก็ไม่ได้นี่ขนาดนี้ รถปูนมันใหญ่เนาะ10 ล้อเนาะ ผมปัดขึ้นไปไว้แล้วแหละ รถปูนเหยียบลงแล้วรถนู้นรถนี้ก็เหยียบเล็กๆน้อยๆมันก็ลงมาเยอะทีนี้ ทำไมไม่มาแกะเชือกให้เนาะ ติดสายไฟครับข้างบน ทอได้น่ะ เอาหอดริมนี่ แมน หอดริมทางนี้ พอวะ พอดีเคลียร์มาลงหลุมมันพอดี นี่แหละครับงานวันหนึ่งก็ทำประมาณนี้แหละ วันหนึ่งวันหนึ่งมันไม่ได้ทำเยอะอะไรครับ เพราะว่าช่วงที่ทำหนักๆเราก็ผ่านมาแล้วเนาะ ช่วงวางท่อทำหนัก หน่อย โอ้ ตลกดีจังเนาะ แมคโครอยากทำงานมาหลายวันแล้วครับไม่ได้ทำ เขาใช้นิดนึงนี่รีบวิ่งขึ้นรถเลยครับ พอได้นั่งแอร์ในรถ รถมาส่งเหล็กส่งไม้เข้าลำบากครับ รถมอไซค์เราก็เข้าลำบากเหมือนกันเลย ปัดออก ช่วงหน้าฝนมันก็ ไม่เป็นไรนะครับทรายนี่ พอตกหน้าแล้งมาปุ๊บ มันเป็นฝุ่นแล้วรถเครื่องรถอะไรก็ไปลำบากนะ รถกระบะถ้าไม่รีบวิ่งผ่านก็ มันจะดึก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 นะครับ เขาเรียกว่ามันอะไรมันกระเด้านะครับ ทรายเนาะ แต่ว่าถ้ามันโดนน้ำอ่ะ มันจะแข็งครับ แต่ว่าถ้าไม่โดนน้ำมันจะฟู รถก็จะวิ่งลำบากหน่อย เราก็รอ จอดรอเทปูนอยู่ตรงนี้แหละครับตอนนี้ได้เทปูนแล้ว อีกทีมนะครับไม่ใช่ทีมเดิมนี่ทีมเดิมได้แค่นี้ครับ2 วันแล้วไม่เห็นมาทำอะไรเลยทีนี้ กลัวแต่ทิ้งไปเลยแล้วครับ งานก็สัญญาจะไม่ทันอยู่แล้วครับ เหนื่อยแทนเถ้าแก่เลยครับ เจอผู้รับเหมาทิ้งงานแบบนี้นี่ ไม่ใส่ใจทำครับ ว่าจะไม่ว่าแกแล้วแหละแต่ว่าก็ มันเสียครับมันเสียงานเขา สัญญาก็จะหมด ใกล้เข้าทุกวันทุกวัน ผมก็เลย ดีนะครับที่ช่างทีมนี้เขามาช่วยนี้ดูเขามามัดเหล็กวันนี้วันเดียวนะนี่ เขาจะเทแล้ว ถ้าเป็นทีม ที่ทำก่อนนะ ประมาณ2 อาทิตย์มั้งครับได้แค่นั้นนะสั้นกว่านี้อีกนี่ของเขายาวนะ29 เมตรกับ16 เมตร ตัวนี้เขา29 เมตรส่วนของช่างที่ทำก่อนนะ16 เมตรครับ ไม่คืบหน้าเลย ช่างทีมนี้มาเป็นงานทุกคนแล้วก็ เขาขอเวลาตัดเหล็กเมื่อวานวันเดียวครับตัดดัดมาเรียบร้อยเลย มาถึงเขาลงมัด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  เขาจะได้เทแล้วครับเหลือเข้าแบบเข้าแบบก็แป๊บเดียวแหละ ก็แบบสำเร็จครับ แต่ว่าทีมช่าง ตัดเหล็กกับดัดประมาณ 3-4 วันประมาณ4 วันครับ4 วัน คลิปนี้ขออนุญาตจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ครับเดี๋ยวอัปเดตให้ดูใหม่เรื่อยๆครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับ